พี่สวัสดีครับแนะนำตัวกับผู้ชมนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ กะหนกเข็มเพชรครับ
คุณกนกเข็มเพชรนะครับ
ครับ
ทำนา30
33ไร่หรือจากอ้อยมา
เขาว่าแปลงอ้อยเนี่ย มันเป็นพืชที่กินปุ๋ยจริงไหมครับ
กินปุ๋ยเยอะมาก
ดินจะแย่เลยดินจะจืดเลย
ดินแข็งหมดแล้ว
ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
หอมปทุมทั้งหมด
ฉีด 4T ไปกี่รอบ
โอทีใช้ ตั้งแต่ใช้ข้าวเลย
แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ
ครั้งที่สองใส่ตอนยาคุม
ฉีดตอนคุมเลน
คุมค่า
คุมค่าเลยก็หลังหว่านกี่วันฮะ
ประมาณ12 วัน
อ๋อข้าวเริ่มแข็งแล้วเนาะ
เขาเริ่มไม่ได้ให้โปรตีนไปด้วยมันจะได้แข็งแรงขึ้นอีกรากได้ไว
อ๋อ รากมันจะได้เร็วขึ้น
จะได้ไม่ชะงัก
เริ่มเข้าสูตรโครงสร้างเขา
ตอน
พอข้าวอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่ม
ให้ปุ๋ยเที่ยวแรก20 วัน
พอหว่านปุ๋ยไปปุ๊บก็ ตัวนี้ตามเลย
ตามเลย
33 ไร่ใช้ 4T กี่ซองครับ
สองครึ่ง
ต่อครั้งฉีดรวมทั้งหมดแล้วกี่ครั้งครับ
ฉีด ประมาณ4 ครั้ง
ก็คือในหนึ่งฤดูการปลูกข้าวเนี่ย
ครับ
พี่กนกฉีด4 ครั้ง ไม่รวมแช่ไม่รวมฉีด
ใช้ ไม่รวม
คุม ปุ๋ยเคมีใช้ยังไงครับ
ใช้ปกติ
ยังไม่ปรับสูตร
ยังไม่ปรับ
ยังไม่ปรับเพราะว่าดินคือ
ดินมันแย่มากเลย
ดินมันเสีย 33 ไร่เกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่ครับ
35 เกณฑ์
ปลูกข้าวครั้งแรก
ครั้งแรก
หลังจากที่ฉีด 4T ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ประทับใจเนี่ยการใช้อ่ะ มันเห็นสังเกตได้ด้วยสายตายังไงฉีดครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สาม
3 วันก็เห็นผลแล้ว
เดี๋ยว
เห็นผล3 วันเห็นผล
ฉีด 4T กี่วันนะครับ
3 วัน
จริงๆนะ
จริงๆผมไม่โกหกหรอกผมใช้ตลอด
สิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงหลังจากฉีด3 วันคือ
ใบตั้ง
ใบตั้ง แล้วยังไงครับ
สีจะไม่เขียวมาก
เขียว อ่อนๆนิดนึงจะไม่แก่จัดไม่เขียวยันดำใช่ไหม
อ่อนๆ ไม่ เขียวอมโลก
เห็นบอกว่าตอนข้าวเล็กที่ถอนขึ้นมาดูเนี่ย
รากยาวมากตอนที่ใช้ร่วมแช่ข้าวด้วย
ตอนที่แช่ข้าวถอนรากมาแล้วเป็นยังไงครับ
อยู่ในโทรศัพท์
อันนี้ข้าวอายุเท่าไหร่
นั่นครับ เกือบเดือน
สิ่งที่พี่เห็นคือ
แล้วโตไว
รากกับต้น
ต้นโตไวเท่ากัน
รากยาวเท่าไหร่ครับ
เท่ากับต้นเลยดูรากมันจะอ้วก รากเข้า
รากมันอวบ
แข็งแรง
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 คือรากแต่ละเส้นมันใหญ่ว่างั้นเถอะ
ใหญ่มาก
ถ้ารากอวบเนี่ยมันก็
แล้วมันจะแทงดินที่ของผมได้ใช่ไหม แต่ก็แตกอยู่
แตกข้างสวยมาก
แตกรอบเลย
รากใหม่ไม่มีรากดำเลยรากขาวหมดเลย
ไม่มีสีดำไม่มีสีน้ำตาลรสยูเรีย
ลดยูเรียลง
ยูเรียไม่เอาเลยเบาๆจะเบา
เหตุผลของที่พี่ลดยูเรียเพราะว่า
ต้นอ่อน
ต้นอ่อน
แล้วมีตัวนี้ช่วยแล้วด้วย ได้แต่เขี้ยวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ผมใช้นะผมไม่ต้องไปนาทุกวันนะ
เพราะอะไรครับ
แมลงไม่มี
แมลงไม่มี
ไม่มี
แล้วโรคอะ
ไม่มีเลย
โรคก็ไม่มี
ไม่เคยใช้ยาเชื้อราตัวไหนเลยตอนเนี้ย
เอาตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย
ตัวนี้อยู่เลย
กับปุ๋ยทางดินสองอย่าง
ก็ ใครมาแบ่งผมไปผมก็บอกไงอย่าไปใช้เชื้อรานะไม่ต้องใช้แล้ว
เพราะว่ามันไม่เกิดอยู่แล้ว
มันไม่เกิด เพราะตัวนี้มันคุมหมดเมื่อมันคุมได้หมดอ่ะ
อ๋อ ในตัวนี้มันจะมีสารที่จะช่วยคุมสปอร์เชื้อราแล้วก็คุมไข่แมลง แล้วก็ทำให้ลำต้นของข้าวแข็งแรง อยากบอกเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการเราอยู่อ่ะบอกเขาว่ายังไงหลังจากที่พี่ใช้แล้วประทับใจ
ให้ใช้ครับ ลดเชื้อรายานอนไอ้ยานอนใช้ปกติได้ เชื้อราไม่ต้องใส่ ฮอร์โมนไม่ต้องซื้อปุ๋ยเกล็ดไม่ต้องใส่
แล้วช่วงหนาวๆอย่างเงี้ยที่ใช้ ยาไอ้เร่งรากกระชากรวงอะไรเขาไหมฮะ
ไม่ใช้ตัวนี้
ไม่ใช้เขาเลยไอ้ลมเบ่งอะไรนี่
ไม่ใช้ไม่ใช้ ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ออกมาสุดรวงเหมือนกัน
สุด
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณพี่จริงๆนะครับวันนี้โฟทีลาไปแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ